สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลาของอุ่นใจใกล้หมอที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวท่านเองรวมทั้งคนใกล้ชิดครับ เนื้อหาวันนี้ก็ได้มาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอซึ่งหน้าปกก็จะเป็นภาพของคุณหมอถนอมศักดิ์ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไตประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ สำหรับคนที่เขาป่วยเป็นโรคไตเนี่ยนะครับ แรกๆก็อาจจะไม่ได้รู้สึกทันทีแต่ว่า มีสิ่งบอกเหตุที่ทำให้ เป็นที่สังเกตได้ไม่ว่าจะจากตัวเองหรือว่าจากคนรอบข้างก็แล้วแต่นะครับเรามาดูกันนะครับว่าสัญญาณบอกเหตุตรงนี้เนี่ยมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ ส่วนมากแล้วผู้ป่วยโรคไตจะเกิดอาการบวมตามตัวเพราะว่ามีน้ำและเกลือเพิ่มขึ้นในร่างกายแต่ว่าในช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นแค่มีเพียงบวมที่หนังตาและก็หน้าแต่ว่าเวลาต่อมาก็จะมีการบวมที่ขาและเท้าทั้งสองข้าง ซึ่งอาจจะ บวมที่แขนด้วยโดยรู้สึกได้ว่าเวลาที่เราสวมแหวนหรือจะถอดแหวนถอดรองเท้า ก็จะรู้สึกว่ามันคับกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าบวมไม่มากนักก็อาจสังเกตไม่เห็นเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้จึงควรทดสอบโดยการใช้นิ้วกดลงไปที่หน้าแข้งสักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยหากพบว่ามีรอยบุ๋มอยู่ก็แสดงว่าบวมแน่นอนควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดจะได้ให้คุณหมอวินิจฉัยโรคเพราะว่าการบวมที่เกิดขึ้นนี้อาจจะไม่ใช่เป็นโรคไตก็ได้แต่ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับโรคอื่นอย่างเช่นหัวใจและตับเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปตรวจเลือดตรวจปัสสาวะซึ่งจะให้ผลที่ชัดเจนที่สุดครับ คราวนี้อุ่นใจใกล้หมอจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามฟังข้อมูลมารู้จักกับไตแล้วก็โรคไตจากคุณหมอถนอมศักดิ์แห่งโรงพยาบาลรามคำแหงกันนะครับ
ไตมีหน้าที่สำคัญในการขับของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญโปรตีนออกจากร่างกายนะครับ รวมทั้งสารพิษต่างๆ เกลือแร่ส่วนเกิน น้ำ นอกจากนี้ไตยังสร้างฮอร์โมนที่กระตุ้นให้ไขกระดูกสร้างเลือด แล้วก็สร้างวิตามินดีซึ่งมี ประสิทธิภาพสูงนะครับ คนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะแรกอาจจะไม่มีอาการนะครับ ถ้ามีอาการก็อาจจะมีปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะเป็นเลือด ขาบวม แต่บางคนที่ไม่มีอาการเลยนะครับจนกระทั่งไตวายระยะสุดท้ายแล้ว ถึงจะมีอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้ บวมเหนื่อย แล้วก็ซึมลงครับ คนไข้ที่สงสัยว่าจะเป็นโรคไตนะครับควรไปปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อรับการตรวจ การตรวจก็ง่ายๆครับมีตรวจเลือดตรวจปัสสาวะแล้วก็อัลตราซาวด์ดู ว่า ไต มีอะไรผิดปกติมีอะไรอุดตันท่อไตเป็นนิ่วหรือเปล่า โรคไตไตวายเรื้อรังเนี่ยมันไม่ใช่โรคเดียวนะครับมันเหมือนเป็นตะกร้า ซึ่งเป็นผลจากโรค หลายอย่างนะครับสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ไตวายในปัจจุบันเนี่ยคือโรคเบาหวานครับที่เป็นมานาน รองลงมาก็เป็นโรคความดันสูง ไตอักเสบเรื้อรัง โรคนิ่วถุงน้ำในไต แล้วก็โรคกรรมพันธุ์บางชนิดครับ
ได้ข้อมูลจากคุณหมอถนอมศักดิ์ก็พอจะต้อง ระวังนะครับสรุปได้เลยว่า ป้องกันในเรื่องของเบาหวานเป็นอันดับแรกความดันก็เป็นอีกโรคหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากเจอเบาหวานเจอความดันเข้าไปนี่โอกาสที่คุมไม่อยู่แล้วจะลามปามไปถึงไตเนี่ยมีแน่นอนแล้วก็จะมีอาการที่ รุนแรงต่อไปเดี๋ยวติดตามในเรื่องของการรักษาจากคุณหมอถนอมศักดิ์ในช่วงที่สองช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ
นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ โดดเด่นด้วยรูปแบบ สมบูรณ์ด้วยเนื้อหาสาระประโยชน์ ที่จะช่วยให้ผู้อ่านได้รู้ซึ้งถึงสารพัดโรคภัย ที่รอจังหวะโจมตีให้มีอันต้องล้มหมอนนอนฟูก โดยไม่มีการแจ้งเตือน นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของผู้ป่วยที่ล้วนเคยผ่านความทุกข์ทรมานจากปัญหาอาการที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นในระบบสมอง ระบบการทำงานของหัวใจ ระบบทางเดินอาหาร หรือระบบการไหลเวียนของเลือดที่อวัยวะส่วนปลายมาให้ท่านผู้อ่านได้รู้ไว้เป็นข้อมูล ยิ่งกว่านั้นยังมีรายละเอียดการแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมการแพทย์ยุคใหม่ ซึ่งเปี่ยมด้วยศักยภาพในการสกัดกั้นหยุดยั้ง ตลอดทั้งการใช้เทคโนโลยีเพื่อการป้องกันเพื่อความมั่นใจ โดยไม่ต้องรอให้เป็นเหยื่อรายต่อไป สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ท่านจะได้รับนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอไว้สร้างความอุ่นใจ และส่งให้ถึงบ้านเป็นประจำทุกเดือน ติดต่อขอรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ห้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอให้ประโยชน์ทั่วหน้าทั้งครอบครัวและตัวท่านเอง
มาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองซึ่งก็จะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องโรคไตนะครับมันก็ไปจนถึงขั้นไตวายเรื้อรังแล้วก็มีปัญหาในที่สุดไปติดตามจากคุณหมอถนอมศักดิ์ได้เลยครับ
ก็เราต้องมาดูที่สาเหตุของโรคไตวายเรื้อรังนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบ ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเกิดจากโรคเบาหวาน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันสูงเนี่ย คนไข้พวกนี้จะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิด โรคไตวายเรื้อรังแทรกซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้น ควรจะ คนไข้ที่เป็นเบาหวาน ก็ต้องทานยาควบคุมอาหารให้น้ำตาล อยู่ในระดับที่ไม่สูง คนไข้ที่เป็นความดันสูงก็ต้องทานยาคุมความดันให้ดีนะครับ แล้วก็มีการตรวจการทำงานของไตเป็นระยะว่ามีโรคแทรกซ้อนที่ไตเกิดขึ้นหรือเปล่า บางคน ที่เป็นโรคไตอักเสบเนี่ยมักจะไม่มีอาการนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สุขภาพแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรไม่มีโรคประจำตัวก็ควรได้รับการตรวจเช็คร่างกายประจำปี เพราะเราอาจจะตรวจ พบ รอยโรค ของโรคไตเสื่อมเรื้อรังได้ โดยที่คนไข้อาจจะไม่มีอาการนะครับ โรคไตวายเรื้อรังเนี่ยแบ่งเป็นห้าระยะนะครับ ระยะแรกก็คือ ไตทำงานเนี่ยยังเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าอาจจะมีโปรตีนรั่วทางปัสสาวะ หรือว่าอัลตราซาวด์พบว่าไตผิดปกติ ระยะที่สองเนี่ยไตทำงาน หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สามเนี่ยไตทำงาน สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สี่ไตทำงาน สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่ห้าคือไตทำงานน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจนกระทั่งเป็นไตวายขั้นสุดท้ายครับ การรักษาโรคไตวายเรื้อรังเนี่ย อันแรกเลยต้องคุมอาหารนะครับ ต้องลดเค็มลดผลไม้ ลดอาหารที่มีโปรตีนสูงเช่น ถั่วนมเนื้อสัตว์ อันที่สองคนที่เป็นเบาหวานก็ต้องทานยา ควบคุมเบาหวานให้ดี ข้อที่สาม คนที่มีความดันสูงก็ต้องควบคุม ลดเค็มแล้วก็ทานยาคุมความดันไม่ให้สูง เพราะถ้าความดันสูงจะทำให้ไตเสื่อมเร็วครับ สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตอักเสบ ก็ ต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุของไตอักเสบ คนไข้ที่เป็นไตอักเสบเรื้อรังเนี่ยอาจจะมียารักษาเพื่อชะลอการเสื่อมของไตได้ครับ
ก็ปล่อยไม่ได้นะครับเรื่องของโรคไตนี่เพราะว่าถ้าเกิดไปถึงขั้นที่เป็นไตวายเรื้อรังไปแล้ว รุนแรงมากขึ้นก็คือก็ไตไม่ทำงานก็ต้องไปฟอกไตซึ่งเป็นเรื่องที่ทรมานมากครับฟอกแล้วหยุดไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ต้องเอ่อเห็นใจนะครับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยอย่าปล่อยให้มันบานปลายเลยเถิดไปจนถึงขั้นเข้าถึงโรคไตเป็นดีที่สุดครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ เรายังมีข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับในการที่จะดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ป้องกันไม่ให้โรคภัยต่างๆเนี่ยมันลุกลามบานปลายได้ก็ต้องติดตามอุ่นใจใกล้หมอในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ